สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะผมจะพาน้องผมมาเล่นนะฮะเอาแบบนะพูดสิ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราผมจะพาแบบน้องผมมาเล่นเกมนะครับผม Free Fire นะ นะหมอม โอ้ เอาแบบเอาแบบเล่นเล่นเด็ดเล่นเล่นก่อนแล้วถือปืนถือปืนอย่ามองอย่ามองเออ อย่าใจเย็นใจเย็นใจ ใจเย็นใจเย็น เล่นไหมเนี่ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว อะไรวะเนี่ย ไม่มีไม่มีมีแต่บอทมีแต่บอท เดี๋ยวพาเอาแมมยิงบอทเลย โอเคไหม เอาแมมยิงบอทได้สบายเลยแหละ ว่าไม่ได้รันของเมาเมาเมาขอโทษขอโทษนี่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 นั่นนอกนี่เมา กระโดดมาเออ ยุ่งไม่ได้ร้านของเห็นไหม ยิงถังแดงมันเพิ่มเลือดให้ตัวเอง ถังแดงอ่ะเห็นไหมตรงถังแดงอ่ะมันเพิ่มเลือดให้ตัวเอง ใช่เอาปืนยิงเลย <laughs> ยิง น่าเห็นไหม มันเพิ่มเลือดให้ตัวเอง เอาแมมเอาแมมคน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 เร็วคนเร็วเห็นไหม เห็นคนไหมยิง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 มัน ยิง เฮ้ย เฮ้ยเอ้า เฮ้ย อันนี้พี่อุ้มอันอันนี้พี่อุ้มอันนี้พี่อุ้มเออเออใช่ใช่อันนี้พี่อุ้ม เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนมายิงพี่อุ้มเร็วฆ่ามัน ไปวิ่งวิ่งฮึด ฮึดจับปึ๊ดเฮ้ย โอ้ ยิงมันยิงมันเอาแมมยิงมัน เฮ้ยแมมยิงมันดาวเลยยิงมันเร็ว เฮ้ยแต่มือ เฮ้ยมาดิ อ่า ไป มานี่มานี่
อันนี้อุ้มเด็ก
เนี่ยเนี่ยเอาแมมเดินขึ้นมาเร็วเจอพี่อุ้มเลย
เรียกกัน
อ่า
ช้าก่อน
โอเคโอเค <laughs> น้องหาผมไม่เจอละ จ้าเอ๋ อุ้ยผีผีผีหลอกมาเอาแมม นี่นี่มาเก็บเร็วอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งเก็บของอย่ามองจอพี่อุ้มโอเค เก็บเดินเข้าไป เก็บเออเก็บหยิบเอ้ย ใส่กระสอบให้เพื่อนแต่มือแต่มือ เออ มานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวพี่อุ้มพาข้า พร้อมยัง
อ้าว
go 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 พูด พูดเร็ว
เก้าเก้าเก้า
ลุย
เลย
ยิงมัน โอ้ ยิงมันนั่นน่ะนั่นน่ะแม่เห็นไหมโอ้หลังหลังหลังหันหลังมา โอ้ ดาว เอาแม่มายิงมันยิงมันเร็วมันคานอยู่เฮ้ย เอาแม่ไม่ใช่มนุษย์ เฮ้ย เอาแม่ไม่ใช่มนุษย์ ใช่ใช่เอาแม่ว้าว
มันอยากไปไหน
เฮ้ยไม่รู้เรื่อง
โอ้ยพ่อ
โอ้ยเนาะ มาเอาแมมตามพี่มา
ได้ฝนตก
มาตรงนี้แล้วสลิง โหนนะ ปึ๊บ
นี่เล็กไปแล้ว
โหนมาโหนมา
รอรอด้วย
ว้าวโอเค
รอด้วย
รออยู่รออยู่มานี่ มาเดี๋ยวให้ออกแมมเป็นคนซิ่งรถโอเคไหม มาไปเอารถมาขี่ เดี๋ยวให้ออกแมมเป็นคนขับโอเคไหม
เออ
เฮ้ยคนโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันตายแล้ว
น้ำยูไม่ให้นมยิง
ไม่ออมแมมไม่ต้องยิงไงออมแมมฝึกเป็นโชเฟอร์ไงมานี่ เนี่ยสามล้อนี่มาเข้ามา
ได้
ด้านในด้านใน เห็นไหมนี่
ไม่มี
มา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 ขับมาเดี๋ยวพี่อุ้มนั่ง ไปขี่ไปเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค เฮ้ยขับรถโคตรตึงจับมือ โอ้ เออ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  เดี๋ยวพาไปขี่รถมอเตอร์ไซค์เอาไหม ไม่มีตัวด้านหน้าเห็นไหม ศัตรูน่ะศัตรูน่ะเห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยวพี่อุ้มยิงให้เฮ้ยเอาแมมเอ้ยชนมันเลย
เยี่ยมชนแน่นอน
เนี่ยพี่อุ้มยิงให้แล้ว
เร็วเร็ว
ไปด้วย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  ไปลุย
ว้าเฮียมาจากเลย
ขี่
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมีคนตรงไหนวะ
มีคนตุยตรงนี้อยู่
ว้าว เว้ยอ๋อแมมจะฆ่ามันเลยเหรอไปเลยไปฆ่ามัน ไป
เดี๋ยวตามมาดิ
โอ้พี่อุ้มตายไปแล้ว
มีมันเล็ก
ไหนมันไปไวไหนวะ มันขึ้นบนแล้วออมแมมเดินขึ้นไปตรงหน้าตรง หน้าตรง หน้าตรง
ไหน
นี่ไงมันอยู่หน้าหน้าพี่อุ้มเนี่ยหันมา เห็นมันไหมเสื้อแดง ยิงมัน เฮ้ยยังไงวะแต่มือ เอ้ย ไปฆ่ามันอีกไป เป็นไงล่ะ เลี้ยงน้องดีมากเลย ฆ่ามันเห็นไหมน่ะด้านหน้าด้านหน้าโอ้โอ้มันยิงพี่อุ้มโอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แอคหน่อยแอคหน่อยเร็วแอคหน่อยแอคหน่อย <laughs> ฆ่ามัน ยิงป้อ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 ง ยิงมันอีก
ไม่ไม่ช่วยบอส
โอ๊ย สวยพี่สวย แตกหนึ่งแตกหนึ่งลองลองพูดที่แตกหนึ่ง
เอ้ย
ยิงมัน โอ้มันตายใครวะ
พี่ลิปลานอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ปืนที่มันลั่นเมื่อกี้ วิ่งตามพี่อุ้มมา ตามมาเร็วตามมาเร็ว เดี๋ยวพี่อุ้มพาชนะนะเกมนี้โอเคไหม น่าเห็นไหม หมดตี้เลยฮะ เฮ้ย
พี่อุ้มทำไมไม่ให้หนูยิงเลย
เอาออแมมมายิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอยู่กับพี่อุ้มเนี่ยเออมาวิ่งมา
โดนแค่พ้นหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยิงพี่อุ้มอยู่เนี่ยมาฆ่ามันเร็ว พี่อุ้มจะตายแล้วโอ๊ย โอ๊ยจะตายแล้วโอ
ลูก๊ตายไปเฉย
ย ออมแมมช่วยก่อนเร็วโอ๊ยตายตาย เฮ้ยหลัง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 ตัวหนึ่งเห็นไหม โอ้โอ้มันยิงพี่อุ้มแล้ว เฮ้ย บูยาปะ บูยา โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมพาการกดไลค์ไลค์ไลค์งี้ ทำทำมือ อย่าลืมกดติดตาม
เองเกิดยี่ตาม
ให้กับพวกเรา ให้กับพวกเรา
ให้กับลูกแล้ว
ด้วยนะคะ
เรื่องนี้คะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย